ถ้าอย่างนี้ก็นวดกับกัวซาที่ทำพร้อมกันได้หรือว่าสองชั่วโมง
ได้ค่ะ ที่จริงถ้าเกิดว่ามาเส้นตึงๆหนักเกินก็น่าจะนวดของสักชั่วโมงแล้วก็กัวซาตัวสักชั่วโมงค่ะ มันจะทำให้เส้นคลาย
Eeds Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อีทเองนะคะ อีทจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกแล้วนะคะ เสร็จจากภารกิจงานบ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปโนราสปานะคะ เพื่อที่จะไปทำกัวซาหลังนะคะ เป็นเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ คอร์สหนึ่งค่อยทำกัวซาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้อีจะมาเล่าให้เพื่อนๆค่ะฟังกันนะคะว่า ข้อดีของกัวซานั้นดีอย่างไรและใครสามารถทำกัวซาได้บ้างนะคะ ไปค่ะ ไปหาความรู้กันเลย กัวซาเป็นศาสตร์บำบัดของจีนเมื่อเอ่ยชื่อขึ้นมานะคะ ทุกคนก็มักจะนึกถึงภาพรอยผื่นขึ้นสีแดงๆนะคะ บนผิวหนังแล้วก็เสียงร้องโอดโอยนะคะ ที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากการกัวซาเป็นแน่เลยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ กัวซาค่ะ สามารถบอกโรคหรือล้างพิษได้จริงหรือไม่ และดูอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แพทย์แผนจีนเชื่อกันว่าความเจ็บป่วยของมนุษย์นะคะ เกิดจากภายนอกและภายในของร่างกาย ภายในเกิดจากได้แก่ขอโทษค่ะ ภายนอกเกิดจากได้แก่การได้รับเชื้อ เช่น ไวรัสหรือแบคทีเรียนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศความชื้น ส่วนปัจจัยภายในได้แก่การที่เลือดลมในร่างกายติดขัดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแผนจีนเรียกว่าพิษ ซึ่งเชื่อกันว่ากัวซาสามารถถอนพิษและล้างพิษออกจากร่างกายได้ การขูดกัวซาหรือกวาดกัวซา เป็นการใช้อุปกรณ์ที่มีความโค้งเล็กน้อยเรียบและลื่น เช่นหินหยกโลหะเหรียญโลหะ มาลงน้ำหนักบริเวณที่มีอาการเจ็บปวด หรือบริเวณที่ต้องการบำบัดแล้วค่อยขูดขึ้นลง โดยสามารถขูดขึ้นลงบนผิวหนังได้โดยตรง หรือจะขูดผ่านเสื้อผ้าก็ได้ จนกว่าจะมีรอยขึ้นตามมาจึงย้ายไปการขูดไปที่อื่นนะคะ โดยทั่วไปจะขูดตำแหน่งละ สิบถึงห้าสิบ ครั้ง ว่ากันว่าการขูดกัวซาเหมือนการเอ็กซเรย์ร่างกาย เพราะหากร่างกายส่วนไหนที่มีความผิดปกติหรือมีพิษ เมื่อขูดกัวซาก็จะทำให้เกิดซาหรือจุดแดงรอยผื่นแดงขึ้น เฉดสีที่เกิดขึ้นนี้เองค่ะ จะบ่งบอกถึงความรุนแรงของความเจ็บป่วย แต่หากสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยไม่ว่าจะขูดบริเวณนั้นกี่ครั้ง ก็จะไม่ปรากฏรอยแดงขึ้นมา แพทย์แผนจีน ถือว่านี่คือความมหัศจรรย์ของกัวซานะคะสำหรับรอยแดงที่เกิดขึ้น หากอธิบายแล้วเนื่องจากทางวิทยาศาสตร์นะคะ เนื่องจากผิวหนังได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เลือดมาไหลเวียนหล่อเลี้ยงบริเวณดังกล่าวมากขึ้น รวมทั้งมีเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังแตกนั่นเอง เมื่อเลือดที่เคยไหลเวียนติดขัดจะดีขึ้นอาการก็จะค่อยๆทุเลาลง และแพทย์แผนจีนเชื่อว่าเลือดที่ติดขัดนี้เปรียบเหมือนสิ่งของเสียที่อุดตันอยู่ในเส้นเลือด ซึ่งมีรอยเกิดขึ้นหลังจากการขูดกัวซามากเท่าไหร่ ยิ่งหมายถึงพิษที่สะสมในร่างกายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อการทำกัวซาบ่อยครั้งเข้า ร่องรอยที่เกิดขึ้นจากการกัวซาก็จะลดน้อยน้อยลงหมายถึงปริมาณของเสียที่ค้างค้างในเลือดลดลงนั่นเองนะคะ สีจากกัวซาบ่งบอกอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ หรือรอยผื่นสีต่างๆที่เกิดจากการกัวซาแต่ละตำแหน่ง สามารถบ่งบอกถึงระดับความรุนแรงของพิษที่สะสมในร่างกาย หรืออาการเจ็บป่วยในร่างกายได้ เช่น เดียวกับสีที่เกิดจากการครอบแก้ว หนึ่ง ไม่มีรอยหรือสีชมพูระเรื่อหมายถึงสุขภาพดี สอง สีแดงเป็นปื้น หมายถึงเริ่มมีพิษสะสมในร่างกาย สาม สีแดงเป็นจ้ำๆจุดๆ หมายถึงพิษสะสมในร่างกายระดับปานกลาง ห้า สีแดงเข้มและช้ำ หมายถึงพิษสะสมในร่างกายระดับมาก และสุดท้าย สีแดงช้ำมากจนเป็นสีม่วงหรือสีดำ หมายถึงมีพิษสะสมมากถึงขั้นเซลล์มีการทำลายกลายพันธุ์ หรืออาจกลายเป็นมะเร็งได้นะคะ ร่องรอยจากการกัวซา กี่วันถึงจะหาย โดยทั่วไปจุดหรือรอยผื่นสีต่างๆที่เกิดขึ้นจากการกัวซา จะค่อยๆจางหายไปเองภายใน สามถึงเจ็ด วัน ระยะเวลาช้าหรือเร็วนี้ขึ้นอยู่กับผื่นสีที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งสีชมพูระเรื่อนั้นจะหายเป็นปกติได้เร็วที่สุด ยิ่งเข้มมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้เวลานานมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากการทำกัวซา อาจจะมีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อในผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือรู้สึกอ่อนเพลีย ครั่นเนื้อครั่นตัวจากการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ตามขนาดที่แนะนำ โดยทั่วไปอาการดังกล่าวจะค่อยๆดีขึ้นภายใน หนึ่งหรือสอง วัน แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการไข้สูงหรือเจ็บปวดกล้ามเนื้อขั้นรุนแรง ให้รีบไปพบแพทย์ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุไม่ควรใช้ยาบรรเทาอาการเจ็บปวดเองนะคะ นี่คือ ข้อดีของการทำกัวซาและก็สีที่บ่งบอกโรคนะคะ และเมื่อหลังจากที่อีททำกัวซาเสร็จนะคะ น้องเขาจะบอกว่าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้ค่ะ ไม่ควรที่จะอาบน้ำและไม่ควรที่จะดื่มน้ำเย็นนะคะ ให้จิบน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์กัวซามีอะไรบ้าง กัวซาเป็นการบำบัดตามศาสตร์แผนแพทย์แผนจีนที่มีกระบวนการเรียบง่าย ไม่มีอุปกรณ์บำบัดที่ตายตัวสามารถใช้อุปกรณ์ได้หลากหลายรูปแบบเช่น เหรียญกระสาบ ช้อนโลหะ แผ่นโลหะ ถ้วยดินเผา ถ้วยเซรามิก หินชนิดต่างๆ ไม้และแผ่นไม้ หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์ เช่นเขาสัตว์ กระดูกสัตว์ เขี้ยวสัตว์ ฟันสัตว์ หรือเปลือกหอย สิ่งสำคัญอุปกรณ์ที่นำมาทำกัวซาต้องมีลักษณะโค้งเล็กน้อย ขอบเรียบ มีผิวเรียบ และลื่น เพื่อให้เหมาะแก่การขูดกวาดผิวหนังนั่นเอง นอกจากอุปกรณ์เหล่านี้แล้วบางครั้ง การทำกัวซาอาจต้องใช้ของเหลว ซึ่งแพทย์จีนเรียกว่าตัวประสาน เพื่อช่วยในการทำกัวซาง่ายขึ้น บรรเทาความเจ็บปวดและการระคายเคือง รวมถึงผลลัพธ์ที่ดีขึ้น จากสรรพคุณของตัวที่ประสานเช่น แก้ปวดกล้ามเนื้อ แก้เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำบวมอักเสบ ตัวประสานที่ใช้ในการทำกัวซาอย่างเช่น น้ำมันกัวซา น้ำมันสมุนไพร น้ำมันงา น้ำสะอาด น้ำแร่ น้ำผึ้ง ยาหม่อง ครีมหรือโลชั่นเป็นต้นนะคะ อีกทั้งยังเชื่อว่าหากมีอาการเจ็บป่วยจากภาวะร้อน เกินควรใช้น้ำมันกัวซา น้ำมันสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ขี้ผึ้งที่มีฤทธิ์เย็น เพื่อลดความร้อนในร่างกาย หากเจ็บป่วยเกิดจากภาวะเย็น เกินควรใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย แต่หากมีภาวะร้อนหรือเย็นเกินไปเกิดขึ้นพร้อมกัน ควรใช้ทั้งสมุนไพรร้อนและเย็นผสม อุปกรณ์กัวซาแต่ละอย่าง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร อุปกรณ์กัวซาที่ทำจากเขาสัตว์หรือกระดูกสัตว์ หิน ไม้ ดินเผา เซรามิก มีข้อดีคือ ไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นบริเวณผิวหนัง ในขณะที่กำลังกัวซา และไม่มีความคมที่จะทำให้เกิดบาดแผลถลอก นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่า ส่วนของซากสัตว์ที่ตายแล้ว เช่นเขี้ยวสัตว์ จะมีพลังในการถอนพิษ ภายในร่างกายออกมาได้มากกว่าอุปกรณ์กัวซาที่ทำจากพลาสติกหรือเหล็ก ส่วนอุปกรณ์กัวซาที่ทำจากหินชนิดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหินหยก เนื่องจากว่าหินหยก ทุกสีมีคุณสมบัติในการขับสารพิษทำให้ผ่อนคลายบำบัดโรคที่เกิดจาก อวัยวะภายในแปรปรวนได้ ส่วนอุปกรณ์กัวซาที่ไม่แนะนำเลยคือพลาสติก เพราะเมื่อนำมาขูดถูไปตามร่างกายอาจเกิดไฟฟ้าสถิตได้ หากได้รับในปริมาณมากๆ อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย เช่นเกิดอาการชา รู้สึกมือมีเข็มเล็กๆนะทิ่มแทง เกิดจากการกระตุกของกล้ามเนื้อนะคะ อุปกรณ์กัวซาประยุกต์เป็นอย่างไร อุปกรณ์กัวซาประยุกต์ อย่างเช่น อุปกรณ์ทำกัวซาบริเวณใบหน้าทำจากหินหยกหรือหินสีบางชนิด ซึ่งออกมาในลักษณะลูกกลิ้ง พร้อมมีดจับ จุดเด่นนี่คือใช้ง่ายจับกระชับมือนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำกัวซานะคะ อีอยากให้ทุกคนนะคะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำศาสตร์ทุกศาสตร์มีข้อดีและข้อเสีย
คือเรื่องความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นแน่นอน
อืม
สำหรับใครที่มีโรคประจำตัว
ผู้หญิงเราชอบทุกคนแหละ
แนะนำว่าให้เข้ามา
สวยอยู่แล้วยัง
ปรึกษากับ
พี่
ทำ
เจ้าหน้าที่
อ่ะ หน้าบ้านพี่ถามแก้วดูมีร้านสักฝีมือสามร้าน
หรือแพทย์แผนจีนที่ชำนาญการก่อนนะคะว่าโรคของท่านหรืออาการป่วยของท่านสามารถรักษาได้หรือไม่นะคะ
พี่ยอมขับรถออกไปสิบกว่ากิโลเพื่อไปสัก แก้วไม่เห็นที่แบบรอยแดงๆอะเนาะ
มากินไม่ฉันนอนอยู่ฉันไม่ยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยด้านนี้ อืม ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม กัวซาหน้าครึ่งชั่วโมงเอาเออแก้วรอยตีนกา
ค่อยทำวันอื่นตาวันนี้เขาไม่มีคิว
เออวันนี้ไม่ทันแล้วต้องนัดมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำได้แค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะแนะนำให้ทำควบคู่กับสปาหน้าค่ะ
สปาหน้าคิดยังไง
อ่ามีเป็นตัวเซตทองคำกับเซตน้ำนมค่ะถ้าไม่ได้แบบสปาหน้าบ่อยๆก็แนะนำเป็นเซตทองคำค่ะ
ค่ะคิดยังไง
สปาหน้าทองคำสี่ร้อยห้าสิบค่ะเช็คอินลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าฮะ น่าสนอยู่นะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำนมล่ะคะ
ถ้าเป็นน้ำนมสามร้อยห้าสิบเช็คอินลดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
อืมแล้วก็เอ่อคู่กับกัวซาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนนะแก
ค่อยไปทำวันอื่นเดี๋ยวค่อยนัด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย ต้องนัดล่วงหน้าทั้งหมดเลยใช่ไหม
วัน
ใช่ค่ะจองคิวมาดีกว่าค่ะเผื่อมาแล้วแบบคิวไม่ไม่ว่างอะค่ะ
อืมอืม ค่ะ อันนี้ที่แดงแดงเพราะว่า
ก็เหมือนมีอาการนะคะ
มันมีอาการใช่ไหม
ใช่อ่ะมันขับสารพิษออกมาด้วยค่ะ
แสดงว่า ทั้งร่างกายเลยค่ะพี่ พี่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากแล้วแล้วพี่เป็นคนที่แบบไม่ได้นวดไม่ได้อะไรไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ขยับตัวเลยเกี่ยวกันไหมอะ
น่าจะเกี่ยวด้วยค่ะ
เราต้องไปฟิตเนสแล้วล่ะแก มันเห็นชัดเห็นอย่างนั้นก็เห็นอยู่นะ
ค่ะ
พี่พยายาม
เป็นไงคะทุกคนนี่คือร่องรอยจากการทำกัวซาของอีทนะคะ จะเห็นของว่าของอีทมีครบเกือบทุกสีเลยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้อีทปวดหลังนะคะ เนื่องจากเกิดอาการน่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็เกิดอาการปวดเมื่อยที่หลังนะคะ ก็เลยสภาพสีอย่างที่เห็นนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โนราสปานะคะ กัวซาวันนี้จะอยู่ที่ชั่วโมงละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาดื่มเครื่องดื่มที่นี่นะคะ แล้วก็เช็คอินที่ อ่า โนราสปานะคะ ก็จะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาบำบัดเถอะค่ะ ถ้าเกิดใครปวดใครเมื่อยอะไรเงี้ย อีจะเลือกใช้วิธีการบำบัดในการนวดการรักษาการประคบอะไรมากกว่าการทานยานะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ